ตู้ตัวนี้นะครับความยาวประมาณห้าสิบเซน ความกว้างตรงนี้นะครับยี่สิบห้าเซนแล้วก็สูงยี่สิบเจ็ดเซน
สวัสดีครับ คลิปนี้จะมารีวิวประกอบชั้นวาง ในห้องครัวนะครับ เป็นชั้นหนึ่งช่อง สูงประมาณ ยี่สิบเจ็ด เซนนะครับ ยาวประมาณ ห้าสิบ เซน แบบในภาพนี้นะครับ ราคาที่ซื้อมานะครับ ไม่เกิน หกร้อย ใช้โค้ดก็เหลือประมาณ สี่ร้อย กว่าบาท อันนี้ก็เป็นคู่มือในการประกอบนะครับ จะมีแผ่นด้านข้างสอง แล้วก็ แผ่นบนล่างนะครับ แล้วก็ ตัวประตูเปิด อันนี้เป็นวิธีประกอบ ตัวไม้ค่อนข้างสวยนะครับ เหมือนกับเป็น ไม้ไผ่นะครับ น่าจะเป็นไม้ไผ่ เนื้อไม้สวยงาม ไม่หนักมาก มีมีดมาให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวจะให้ดูเนื้อไม้นะครับ น่าจะเป็นไม้ไผ่นะครับ อัดมา ก้อนหนาดีนะครับ ไม่หนักมาก นี่นะครับลาย เรามาประกอบกันเลยนะครับ น็อตที่เขาให้มาก็จะมีอยู่สามแบบ มีตัวยาวนะครับ ตัวสั้น แล้วก็ตัวที่ขันตัวฝา น็อตก็จะใช้แบบหกเหลี่ยมแบบนี้นะครับ เขาให้มาแล้ว เดี๋ยวผมจะประกอบจากด้านซ้ายนะครับ ด้านขวาแบบนี้นะครับ ตัวด้านซ้ายนะครับ ก็รูปทรงไม้ก็จะเป็นแบบนี้ แล้วก็มีรูนะครับอยู่ฝั่งนี้ ให้นำไม้อันเล็กแบบนี้นะครับ ที่เขาให้มาสองชิ้น ก็ทำการ ขันน็อตนะครับ แบบนี้ ให้ตรงรู ใช้น็อตตัวสั้น ตัวนี้ก็เสร็จแล้วนะครับ อีกด้านหนึ่ง ด้านข้างก็เสร็จแล้วนะครับ ต่อไปเป็นตัวฝา ก็เลือกด้านที่สวย ก็ให้ยึดตัวเปิดประตู ยึดด้วยน็อตหัวกลมๆเขาให้มาตัวหนึ่งนะครับ ที่สวยๆหน่อย ต่อไปนะครับ เราจะยึดตัวข้างที่เราได้ทำเอาไว้กับแผ่นฐานนะครับ แผ่นตัวนี้ก็จะมีฐาน ตัวล่างนะครับ แล้วก็ตัวด้านบน ให้เราสังเกตดูตรงนี้นะครับ เป็นช่องที่ใช้สำหรับใส่ตัวไม้กระดานตัวนู้นนะครับ นี่นะครับ มันจะมีร่องอยู่ ตัวนี้จะอยู่ด้านหลังตู้ อันนี้เป็น ตัวใหญ่ก็จะเป็นด้านล่างนะครับ อันนี้ก็จะมีร่องก็แสดงว่าตรงนี้อยู่ด้านหลัง เดี๋ยวเราจะทำการยึดฐานด้านหลังนะครับ แบบนี้ อันนี้ก็ใช้น็อตตัวยาว ด้านข้างฐานนะครับ ก็จะมีรูสำหรับน็อต ตอนนี้เราก็ยึดฝาข้างเรียบร้อยแล้วนะครับ แนะนำว่าไม่ต้องยึดให้แข็งก่อนนะครับ เดี๋ยวเราจะใส่ตัวฝาหน้า ให้ใส่แท่งเหล็กสี่แท่งนะครับ ที่เขาให้มา รูตรงนี้เลยนะครับ ต่อไปนะครับก็ให้ใส่ตัวฝาปิดด้านหน้านะครับ โดยให้แท่งเหล็กข้างบนนะครับสองแท่งข้างบนเข้าไปยังร่องรูด้านข้างของฝา ส่วนตัวด้านล่างนะครับไม่ต้องใส่ในรูเพราะว่าเราจะให้มันปิดชนแค่นี้เองนะครับใส่เฉพาะด้านบน แบบนี้นะครับ ทีนี้ก็ยึดฝาด้านข้างให้แน่นไปเลย ต่อไปใส่ฝาด้านหลัง แล้วก็ปิดด้วยฝาบนนะครับให้ร่องอยู่ด้านหลัง ให้ตรงกับตัวฝาหลังตัวนี้นะครับ ทำการยึดน็อตทั้งสี่ด้านนะครับด้วยน็อตตัวยาว ดูรูน็อตให้ตรงกับตัวน็อตด้วยนะครับ ต่อไปนะครับให้ติดไม้ส่วนด้านบน ตรงนี้นะครับ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ลืมบอกไปนะครับตู้ตัวนี้นะครับความยาวประมาณ ห้าสิบเซน ความกว้างตรงนี้นะครับ ยี่สิบห้าเซนแล้วก็ สูง ยี่สิบเจ็ดเซน ส่วนคนที่สนใจจะซื้อตู้ตัวนี้นะครับผมก็ทิ้งลิงก์ที่ผมซื้อมาจากแอปช้อปปิ้งออนไลน์ ไว้ให้แล้วนะครับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณที่รับชมนะครับสวัสดีครับ